3 อ สูงวัยแข็งแรง สูงวัยแต่แข็งแรงได้ ด้วยเคล็ดลับ 3 อ ที่ทำง่ายมาก อที่ 1 อาหารดี อาหารดีเท่ากับโปรตีนย่อยง่าย เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ วิธีปรุง นึ่ง ต้ม ตุ๋น แทนการทอด กินผักใบเขียวช่วยขับถ่าย บวกน้ำสะอาด 6-8 แก้วต่อวัน อที่ 2 ออกกำลังกายดี ยืดเหยียดทุก 1 ชั่วโมง ป้องกันเมื่อยล้า เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน 30 นาทีต่อครั้ง สัปดาห์ละ 3 ครั้ง อที่ 3 อารมณ์ดี หัวเราะบ่อยๆ มองโลกในแง่ดี ร่างกายหลั่งเอนโดรฟิน เท่ากับความสุข ทำสมาธิ เท่ากับจิตใจสงบ 3 อ เท่ากับอาหารดี บวกออกกำลังกายดี บวกอารมณ์ดี สูงวัยอย่างสตรอง ลุงป้าทำได้แล้ว คุณก็ทำได้ แชร์ให้คนที่คุณรัก กดไลค์ กดติดตามช่องสรรสาระด้วยครับ